ผมเกิดมาเพื่อเป็นตัวแทนประกันชีวิต EP 1 ก่อนเจอซัมซุงนั้นผมมีโอกาสได้เข้าร่วมสัมมนาครับกับบริษัทหนึ่ง แน่นอนครับผมเก็ตมากครับเขาบอกว่าเขามีรายได้30 ล้านและร่ำรวยจากการขายประกันตอนนั้นน่าจะแบบ 30/30 ครับผมบอกคนที่พาไปทันทีเลยครับว่าคุณจะรวยจากการขายประกันชีวิตของผมแน่นอนครับแต่ผมก็ไม่ได้เข้าสู่อาชีพครับตอนนั้นเพราะว่า แน่นอนครับผมไม่มีความรู้และไม่รู้เลยว่าจะมีเงินเยอะได้แบบไหน และตอนนี้ผมเชื่อครับถ้าผมจะเจอตัวแทนที่เกิดมาเพื่อเป็นตัวแทนประกันชีวิตของผมโดยแท้จริงนั้น ผมจะบอกเรื่องจริงครับว่าเขาขายประกันประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับได้แบบไหนเขาจะมีรายได้อย่างไร และ แน่นอนครับ ผมเตรียมความรู้ทุกองค์ประกอบไว้รอ สำหรับคนที่เกิดมาเพื่อเป็นตัวแทนประกันชีวิตเหมือนผมครับพบกันตอนต่อไปครับผม ขอบคุณลุงดวงนะครับ นามสมมุติ